بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ครอบครัวที่ มีลูกเขยลูกสะใภ้แล้วนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์บางครอบครัวก็มีหลานกันแล้วก็ถือว่าชีวิตเราเกิดมาก็คือเป็นเด็กโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น และเป็นผู้ใหญ่หนีไม่พ้นกับการจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็เป็นสามีภรรยาแล้วก็สุดท้ายเป็นพ่อแม่แล้วก็กลายมาเป็นอะไรครับปู่ย่าตายาย วิถีชีวิตเราก็คือประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็จากโลกนี้ไปได้ถูกจารึกว่าย่อฉันเคยมีชีวิตปู่ฉันเคยมีชีวิตแชร์ฉันกีฉันเคยมีชีวิตอะไรประมาณนี้ก็คือคนตายไปแล้ว แต่เราจะมาพูดถึงบรรยากาศของคนที่ก่อนจะเป็นสามีภรรยา หนีไม่พ้นกับคำว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาว บรรยากาศของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในสังคมปัจจุบันเนี่ย อาจจะบอกว่าคำพูดต่อไปนี้แต่บางทีก็สร้างความไม่สบายใจกับบางคนนะ แต่อยากจะให้เห็นให้ทราบว่าบางทีไปร่วมงานนิกาห์แล้วเนี่ยนะ ก็ตกใจแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเราจะถูกอัลลอฮ์สอบสวนไหม เอ๊ะเราจะเป็นคนที่ผิดด้วยไหม ถามว่าผิดยังไง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเคยไปงานแล้วก็แบบคล้ายๆว่า รูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะ ยืนโอบกัน ที่ใส่กรอบมานะแล้ววางตามหน้าอะไรครับหน้าห้องจัดงาน หน้าทางเข้าบ้าน และก็เราก็ดูการ์ดใหม่เขาก็จะเขียนว่าเชิญร่วมพิธีนิกะห์ตอน 9 โมง ตกลงวันเนี้ยที่เราไปก็คือว่าพิธีนิกะห์ตอนเช้า แต่ภาพที่เขายืนโอบกัน ถ่ายบนเตียง ถ่ายบน แล้วแต่ที่เขาจะไปบริษัทรับทำ แบบจัดตรงไหนก็แล้วแต่เขาเนี่ยนะ เราก็หันไปถามแล้วก็บอกว่าวันนี้งานอะไรงานนิกะห์ แล้วรูปที่ติดอยู่ตรงนั้นนะรูปอะไร อ๋อไปถ่ายมาก่อน คำถามมันก็คือว่าตกลงสองคนนะแต่งงานกันยัง ยัง เมื่อยังแล้วถามว่าไปยืนโอบกันไปกอดกันจะหอมแก้มกันนะแก้มชิดกันนะ ฮาลาลไหม ก็บอกอาจารย์แจกการ์ดแล้ว <laughs> ก็บอกว่าการ์ดนะแจกแล้วแต่มันยังไม่ฮาลาล ก็บอกมันไงมันก็เป็นสามีภรรยาบอกว่ามันไม่ใช่ต้องเข้าใจใหม่ว่าอย่าไปตามระบบถ้าคุณจะถ่ายรูปแบบนั้นคุณไปนิก้าก่อน แล้วคุณค่อยถ่ายรูปแล้วมาลงภาพที่ถ่ายมันก็ดูไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงอ่ะถามว่านอนตักกันหอมแก้มกันยืนกอดกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วไปตั้งให้ชาวบ้านดูข้างหน้าเนี่ยแล้วผู้หญิงก็แต่งตัวที่แบบบางคู่อะนะ ไม่ได้คุมฮิญาบแล้วใส่เสื้อที่เห็นว่าละชุดเจ้าสาวที่แบบสากลหน่อยอะนะมันก็ดูไม่ดีอันนี้ที่พูดคือบางทีไปแล้วตกใจแล้วบางทีไปคุยกับผู้ที่จะทำนิก้าก็ถามเขาว่าเพราะเป็นผู้นำของชุมชน ท่านอาจารย์ท่านอิหม่ามถามว่า วันนี้กำลังจะทำอะไรทำนิกาห์แล้วรูปที่อยู่ข้างหน้าล่ะเขาก็บอกว่า ก็ไม่รู้มันไปถ่ายรูปอะไรอิหม่ามไม่พูดไม่เตือนไม่อะไรกันเลยเลยเขาบอกว่าก็เขาเชิญเรามานิกาห์อย่างเดียวบางทีเขาก็พูดมาในค่ายอะไรครับเอาตัวรอดไป นี่คือสิ่งที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นห่วง กับการสร้างความเข้าใจแต่อาจจะมีคนเกลียด กับการที่จะบอกเรื่องหลักการของศาสนากับมีคนโกรธ ใช่ท่านจะทำอะไรนะมันเป็นสิทธิ์ของท่าน เจ้าสาวเขาอยากให้มันมีรูปมั่งเจ้าบ่าวเขาอยากจะอะไรครับโชว์เพื่อนๆอะไรประมาณเนี้ยนะบางทีเราก็บอกว่าคนที่เป็นผู้รู้ไปร่วมงานเนี่ยบางทีก็หนักใจ และบางทีไม่ไปก็โกรธเวลาไปแล้วเราก็เครียดเราจะทำยังไงอะครับเราก็กลับมาสู่กระบวนการของการทำให้มันถูกดีไหมล่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเวลาแต่งงานแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายรูปกันได้ไหมเพื่อนๆมาถ่ายรูปได้ไหมเดี๋ยวไปลงเฟซลงอะไรประมาณนั้น ก็ แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่สภาพนะ แต่ว่าที่ผมกำลังจะพูดคือไม่เห็นควรไม่สมควรกับการที่จะไปยืนถ่ายรูปคู่กันกอดกันก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนิกาห์ ถ้านิกาห์แล้วอันนั้นครอบครัวเขารับผิดชอบเอง ก็ไปทีละข้อทีละข้อคือถ้ามันจะสมบูรณ์แบบเลยเราอาจจะบอกว่าอาหรับเขายังปิดหน้าอาหรับเขายังอะไรครับคุมฮิญาบใส่นิกอบ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผมต่อนิดนึง ประเทศอาหรับเนี่ยเขาดูเหมือนข้างนอกเนี่ยเหมือนถูกกดขี่ข่มเหงนะสิทธิของผู้หญิงเนี่ยต้องใส่ชุดดำต้องปิดหน้ามองไม่เห็นนะ ท่านเห็นภาพแบบนั้นแล้วท่านก็กลับมาทำตามกันใช่ไหมล่ะ แต่ท่านรู้ไหม คนอาหรับเนี่ยเวลาวันนิก้าเข้านะเขาไปเช่าสโมสร เช่าสถานที่จัดเนี่ยนะเขาเรียกสโมสรนาดีเนี่ยมันจะเป็นสองห้องซอล่าของผู้ชายกับซอล่าห้องของผู้หญิง ผู้หญิงเข้าไปเนี่ยเขาถอดชุดดำออก ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับอันนี้คนที่เป็นมุสลิมะที่นั่นเขาเล่าให้ฟัง ชุดที่ใส่ข้างในน่ะวับแวบแวมแวมยิ่งกว่าของเราอีก คือเขาเหมือนถูกกดขี่ข่มเหงแต่เขามีโลกที่บดปล่อยไง แล้วเวลาเข้าไปอยู่แล้วปุ๊บผู้หญิงก็อะไรครับเจ้าสาวแต่งตัวแบบเห็นหน้าเนี่ยก็คือตั้งกับนิ้วโป้งจนกระทั่งนะครับนี่เลยขอบตาเนี่ยทั้งตัวเนี่ยเห็นหน้าคือที่เพ้นสีจะเป็นเห็นหน้านะ แล้วก็แต่งตัวท่านเคยไปเดินประเทศอาหรับแล้วเคยไปร้านทองไหมผมไปครั้งแรกผมตกใจทองบ้าบออะไรมันจะใส่ยาวเหมือนคล้ายๆเลยนะไอ้เขาเรียกแคมปิ้งของเด็กบ้านเราที่ตัวเล็กๆอะนะ ที่ปกปิดอวัยวะของเด็กเล็กๆกับผู้หญิงอะ เขายาวเป็นเหมือนตะข่ายเลย เขาแล้วผมก็ถามว่าแล้วจะไปใส่ตอนไหนเขาใส่ชุดดำจะโชว์ใครเขาซื้อแล้วเขาใส่กันวันที่ไปร่วมงานนิกานั่นแหละ แล้วเวลาร่วมงานนิกาแล้วที่บอกว่าตอนนิกาเนี่ยเป็นอะไรที่บอกว่าเขามีดนตรีด้วย เขามีการเต้นรำเฉพาะผู้หญิงด้วย นั่นคือโลกของใครโลกของอาหรับที่บอกว่าเราอาจไปเห็นภาพคือปกปิดคุมปิดหน้าปิดตาแต่ของเขามีอะไรที่แบบว่าเอ๊ะแล้วมันชุดนี่มันจะไปใส่ตอนไหนเขามีโลกของเขา แต่พวกเรานั่นแหละบางทีก็บอกบางที เข่งก็ดีแหละแต่มันจะเกินกรอบก็แล้วกันดังนั้นวันนี้เราเห็นอะไรใครทำอะไรก็อะไรนะ ไม่ใช่ครอบครัวเราก็บอกว่าก็แล้วแต่เขาจะทำยังไงก็แต่พยายามที่จะบอกว่าให้อยู่บนหลักการให้ได้มากที่สุด นะครับก็เตือนกันเพราะในฐานะที่ว่าเราเป็นมุสลิม บอกกันก็เพราะในฐานะที่ว่าเรารักกันนะครับแต่ส่วนท่านฟังแล้วท่านจะ ชอบหรือประทับใจหรือไม่ท่านลองคิดแล้วทบทวนให้ดีว่าเราอยู่บนพื้นฐานของอัลอิสลาม ดีกว่าไหม แล้วก็เราสอนบอกลูกหลานนะครับดีกว่าไหม หรือแม้กระทั่งว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยตอนเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหยุดละหมาดเลยซูรีอัสรีไม่ละหมาดเลยอย่างนั้นเหมาะสมไหม เราก็ต้องเตือนเราก็ต้องบอกกันถึงจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวละหมาดเวลาก็ไม่มีการเลื่อน นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงเป็นใยกันในเดือนที่เราจะเห็นบรรยากาศของการนิกะห์เกิดขึ้นนะครับก็ขออัลลอฮ์ทรงประทานความเข้าใจให้กับเราทุกคนครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์